สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับจังหวะนี้ว่าผมก็ดีดไปที่สุสานนะโอเควันนี้ไม่มีภาพผมนะเจอคนนะเจอคนผมจะอัดเสียงแบบนี้เอาเลยเจอคนนะเจอคนน่าจะตีตึงนะมันกำลังยิงเพื่อนยิงอีกตีนึงผมยิงแล้วยิงแล้วโอ้หัวแตกนะหัวแตกเรียบร้อยนะล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งนะโอ้โห อุ้ยผมเกือบแตกนะ แป๊บนึงแป๊บนึงผมปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ตีตึงนะตีตึงนะบอกเลยยิงแป๊บเดียวผมเกือบแตกโอ้โหคมมากคมมากซ้ำเลยซ้ำเลยโอ้โหมันชุบเพื่อนได้นะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรเหมือนมันกำลังจะยิงกับอีกตีนึงแล้วผมเข้าไปเสือกอยู่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรโอเคไม่โดนนะไม่โดน ยิงเข้าไปโอ้โหโคตรคมอ่ะยิง3 เม็ดเข้าหัวผมหมดเลยดีนะที่ผมใส่หมวก2ชั้นนะไม่งั้นผมแตกไปนานแล้วโอเคผมในเมื่อระยะไกลผมสู้ไม่ได้งั้นผมก็จะสู้โดยการใช้ลูกซองแทนก็แล้วกันนะครับผม ไปมาสิมาสิเจอได้ลูกซองอ่ะระยะไกลถึงผมจะสู้ไม่ได้แต่เจอได้นะลูกซองอ่ะเจอแต่เจอหนึ่งอ่ะเจอหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับผมแตกหนึ่งนะครับผมแตกหนึ่งแล้วชักไม้ลูกซองแป๊บหนึ่งนะโอเคปั๊มยาต่อ โอเคสกาเลอร์ออกไปนะสกาเลอร์โอ้ปังปังปังโอ้เรียบร้อยอีกหนึ่งนะแตกหนึ่งนะครับโอ้มาอีกหนึ่งครับเมื่อกี้อยากจะมีเรื่องกับผมเหรอ สองรอบไปนะแตกอีกหนึ่งนะแตกไปสองรอบไปคุยกับรากมะม่วงสองตัว เอาไว้สิ คาบุกิก็ไม่ได้ตึงอะไรนะครับบอกเลยท่านผู้ชมอยู่ที่คนเล่นแหละเนาะแต่ก็เล่นตึงนะเมื่อกี้ยิงผมแบบหัวเกือบทุกเม็ดเลยไม่งั้นผมแตกไปนานแล้วถ้าไม่มีหัวสองชั้นนั่นน่ะ เป็นไอเทมค่อนข้างที่จะโกงเลยโอเคมีตัวกำลังขึ้นมานะเหมือนมีตัวกำลังขึ้นมาตัวนึงนั่นไปแล้วไปแล้ว ผมรอมันไปด้านโน้นก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไป ยิงชักกระตุกหลังเขาอาจจะเอตัวเองอ่ะเรียบร้อยแต่อีกหนึ่งนะครับผมโอ้โหซองไซตามะนะครับล้มไปดิ เอาตรงๆนะผมอยากได้มากเลยซองไซตามะคือแบบ มันดีมากๆอ่ะมันชักแม็กเร็วสองอ่ะโอ้ย มีนะครับผมมาอีกแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนนะผู้ชม ไปนะครับออกไปนะเหมือนมีตัววิ่งอยู่ด้านล่างนั่นผมไม่รู้เลยนะผมยิงมั่วไปแล้วโดนนะครับผมเรียบร้อยวางให้บอลนะครับผมโอเคชักไม้ลูกซองนะสกาเลอร์ออกไปไป เอามีไหนมีไหนเอาโอ้โหเรียบร้อยอีกหนึ่งนะกล้ามดำล้มไปสิเอ้ยกล้ามทองหรือเปล่าเนี่ยล้มไปอีกหนึ่งนะครับผมโอ้โหก็ไม่ได้ตึงอะไรนะ เก็บกระสุนนะได้กระสุนลูกซองมาเพิ่มแล้วนะครับผม โอเคมีไหนอีกมีไหนอีกมาเหอะมาให้หมดเลย4 คิวแล้วนะครับผมมาแล้วเปล่ามาแล้วไม่เห็นนะไม่เห็น เฮ้ยคาบุกิอีกรอบเหรอจะเล่นอีกรอบเหรอคาบุกิเอาอยากจะเล่นอีกรอบอะคาบุกิเอ๋ย โอเคมีไหนมีไหนมา ให้โอกาสอีกรอบ มีไหนอะ มาเจอแล้วเจอแล้วเจอโอ้โหตัวนึงอ่ะโอ้ยิงโอ้เรียบร้อยอีกหนึ่งนะครับผมโอ้โหก็ไม่ได้ตึงอะไรนะลงมา2รอบแล้วในตัวเนี้ยคาบุกิก็รอบ2แล้วนะ คาบุกิไปไหนอะ โอ้ถึงกับเปิดโดนใส่ผมเลยเหรอเนี่ยโอ้โห1-4ไม่ไหวเหรอครับ มาสิมาสิ โอเคเก็บของนะเก็บของ โอเคผมจะออกทางด้านนี้นะ ไปวงค่อนข้างที่จะบีบแรงแล้ว ผมจะไปชุบเพื่อนนะครับบอกว่าไม่ใช่ผมจะไปแลกของ อ่ะเอ้ยมีตัวโอ้โหกล้ามทองเลยโอ้โหเรียบร้อยแต่อีกหนึ่งนะกล้ามทองนะผมโอ้โหยิงตอนทีเผลอนะครับผมเรียบร้อยแต่อีกหนึ่งนะครับผมโอ้โหเรียบร้อย6 คิวนะครับผม6 คิวสู่สาร ลูกซองชาร์จ8 คิวในวันนั้นลูกซองยาว6 คิวในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะมีลูกซองควงหรือเปล่าอะไรไม่รู้ <laughs> โอ้ยโดน เสียดายนะไม่โดนหัวถ้าโดนหัวนี้ตีแตกหมดแน่ผมบอกเลย ตีเดียวนะครับผมยิงไป6 คิวแสดงว่ามันต้องลง มาซ้ำอีก2รอบไอตัวคาบุกิกับไอตัว ไอซองไซตามะเมื่อกี้แหละ ปล่อยเขานะครับให้เขาเล่นบ้างนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แนะนำมาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย